มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ จี ที เอ วี วงเล็บใน FiveM กันอีกเช่นเคย ช่วงนี้ก็จะเห่อเห่อเซิร์ฟนี้หน่อยนะครับคุณผู้ชม <laughs> อ่ะโหมดนี้ผมเคยเล่นให้คุณผู้ชมดูไปเมื่อสองปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือเข้าสีให้ทันนั่นเองอ่าแล้ว อย่างที่เห็นเลยครับคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลย ล่วงไปแล้ว <laughs> เราไม่มีใครชนด้วยเออแหมกำลังจะพูดเลยว่าระหว่างที่อยู่ข้างในสีเนี่ยเราจะต้องระวังคนอื่นชนเราล่วงด้วยอ่าแต่เมื่อกี้นี้ล่วงเอง <laughs> ขอแก้ตัวรอบหน้า มาเริ่มต้นกันใหม่ครับคุณผู้ชม <laughs> ดีนะโหมดนี้เล่นกันสามรอบเออถ้าสองรอบนี่ รู้สึกว่าไม่คุ้มแน่นอนกู อะไรเหรอพี่อะไรเดี๋ยว อย่า พี่แกจะเล่นมุมเรานะครับโอ้โหในขนาดเกมยังไม่เริ่มโอเค ดีๆนะดีๆนะโอ้ว้าว ไม่โลภคุณผู้ชมไม่โลภ <laughs> เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย โดนชนนิดนึงนี่คือแบบโอ้โหแทบจะแบบคว่ำ <laughs> เอาล่ะสีฟ้านั่นแน่ อย่าอย่าเชียว เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่เหมือนว่าดวงเราดี <laughs> แบบเมื่อกี้นี้เลยถ้าชนไม่ดีหรือแบบขับไม่ดีเนี่ยล่วงแน่นอนคุณผู้ชมมันไม่ใช่รถปกตินะ เห็นหรือยังคุณผู้ชม ปกติที่ไหนอะเบรกทีเกือบจะถึงดาวอังคารอยู่แล้ว <laughs> โอ้โหปวดหัวเลยแหมขอเล่นคุ้มๆหน่อย คือ โหมดเดิมก็จริงแต่ว่าด่านมันรูปแบบใหม่สวยขึ้น อืม รอบที่สามครับคุณผู้ชม <laughs> รอบสุดท้ายกันแล้วกลายเป็นว่าเล่นมาสองรอบเนี่ยคือ คนอื่นเนี่ยไม่ต้องระวังเลยคือเราต้องระวังตัวเองเท่านั้น <laughs> เพราะว่ามันเป็นรถบังคับไงรถ RC มันไม่ใช่รถแบบปกติเออเอาล่ะ ไม่มีใครมานะ สบายใจ <laughs> เอาล่ะครับ มารอบนี้จะต้องนานกว่ารอบเมื่อกี้นี้เหมือนว่ารอบเมื่อกี้นี้จะได้ถึงนับถอยหลังสี่นาทีเอาล่ะครั้งนี้จะต้องนานกว่าเดิม ดีนะรถเราแน่น <laughs> <laughs> อืมไม่งั้นเมื่อกี้นี่นี่ล่วงแน่นอนคุณผู้ชมมันก็ต้องแล้วแต่ดวงด้วยนะบางครั้งรถเราก็แน่นบางครั้งก็แหมบางเหมือนกระดาษ <laughs> เอาละโอ้โห ว่างเกินบางทีก็ว่างเกิน <laughs> บางทีก็อยากจะชนน่ะเออ และดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะอยู่นานกว่ารอบเมื่อกี้นี้แล้วนะครับสามนาทีสี่สิบห้าวิ <laughs> ก็ก่อนหน้านี้ซ้อมครับคุณผู้ชมซ้อม <laughs> มาครั้งนี้เอาจริงละเออเพราะว่ามันเป็นรถปกติละคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้มัน นี่ขนาดยังไม่เริ่มก็เห็นแววแล้วนะ <laughs> โอ้ย รถปกติยังจะทำฉันคว่ำได้อีกเหรอ อ่ะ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  แหมอยู่เฉยๆก็เหมือนจะรอดแล้วนะเออเอาล่ะ เดี๋ยว มีใครให้เล่นบ้างเอ่ย <laughs> พยายาม ไม่โดนเขาเล่นเราก็เล่นเขาเอง โอ้ยรถเติมแม่เทสลาคาราบาว <laughs> รอบที่สองครับคุณผู้ชม <laughs> ขอละรอบนี้ขออย่าได้เจอกันอีกเลยนะเทสลาคาราบาวนั่นรถเติมคุณผู้ชม ทรงมันแน่นมากอืมแล้วรถธรรมดาอย่างเราจะไปสู้รถอย่างเธอได้ยังไง เอาล่ะสีเขียว เอาล่ะขอขอหน่อย <laughs> อย่างน้อยก็ต้องเก็บไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยเออเราจะอยู่นิ่งๆให้พี่แกถอยมาชนไม่ได้ <laughs> เอาล่ะต้องดูดีๆนะครับเดี๋ยวมันมาอีกกับเทสลาเนี่ยเออรถเราเหมือนว่าสีนั่นแน่ <laughs> เหมือนว่าสีเราจะค่อนข้างเด่นคุณผู้ชมขอคมๆหน่อยนะรถปกติไม่นะไม่นะไม่นะล่วงไปซะ ไม่โอ้ย คือพื้นมันเด้งมา ตอนที่เราจะพุ่งมาชนพี่แกเออมีลุ้นเมื่อกี้นี้เผลอๆอาจจะล่วงโอ้โธ่เป็นฉันเองสินะที่ล่วง <laughs> โอ้ดูสิดู อืม รถอย่างแน่น รอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมผมว่ารอบนี้ ต้องลุมเทสลากันก่อนแหละฮะ แหมดีนะดีนะมันปิง <laughs> <laughs> จะเล่นผมตั้งแต่เริ่มเลยเหรอแค้นอะไรกันผมสิต้องแค้นพี่ <laughs> สีเขียวอ่าอ่าอย่าอย่าอย่าเด้ออย่าเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมขยับไปใกล้ๆ <laughs> อย่าให้พี่แกมีมุมชนเราเด็ดขาดไม่งั้นล่ะอืมอะไรจะเกิดก็คง ไม่ต้องบอก <laughs> เดี๋ยวสีขาวโอเคครับ ไม่มีไม่มีใคร แหมโชคดีจริงๆคันนั้น เอาละเดี๋ยวนะเทสลาอ้าวสบายละสบายใจละครั้งนี้มีแต่รถแบบปกติเหมือนเรา อืม
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
Friendly friendly โอ้โห สุดยอดไปเลยนาย <laughs> ไม่คิดเลยว่าเราจะเจอคน friendly เยี่ยงนี้อืมดีพี่แกไม่ชนเราผมก็จะไม่ชนพี่อืมเอาล่ะเราจะต้องอยู่ด้วยกันแต่สุดท้ายเราก็ต้องชนกันอยู่ดี <laughs> แต่ขอให้พี่แกล่วงไปก่อนเถอะนะอืม friendly สุดๆไม่เคยเจอ <laughs> สีฟ้า เอาล่ะคนเดียวคนเดียวเน้นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั่นนั่นนายทำกับคน friendly ที่สุดในเซิร์ฟนี้ได้เยี่ยงไร <laughs> แต่แต่ดีละที่เราไม่ต้องไปเจอกับพี่แกตอนสุดท้ายนะครับเอาล่ะ มีลุ้นคุณผู้ชมมีลุ้นตอนนี้เหลือห้าคนนะ เก็บของก่อนเก็บของ คงเก็บทันแหละ <laughs> ไม่ สีชมพูอืมหันไปมองไม่มีใคร ตอนนี้เหมือนว่าจะเริ่มแบบห่างกันละคุณผู้ชม <laughs> เริ่มเหลือน้อยเออไม่เน้นชนละเน้นรอดเออเราก็อยู่ห่างๆไว้นะครับไม่โลภคุณผู้ชมไม่โลภ โอ้โห <laughs> ใครเห็นก็ว่าล่วงโอ้ย ฮันแน่ฮันแน่เอาเอาเดี๋ยว ผมยังตะลึงกับเหตุการณ์เมื่อกี้นี้อยู่นะครับแต่ มองมามุมขวาล่างเหลืออยู่สองคน <laughs> แหมตะลึงกับเหตุการณ์ไหนต่อดีเนี่ย โอเคอยู่ห่างๆกันไว้พี่อยู่ให้รอดอยู่ให้รอดดีกว่า <laughs> สีเทาสีเทายา รถมันลื่น <laughs> ไม่น่าโลภเลย เอาล่ะครับคุณผู้ชมมาสนุกกันต่อกับโหมดที่สอง ซึ่งโหมดนี้ก็พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือโหมดวิ่งไล่จับนั่นเองอ่าจะแบ่งเป็นสองทีมนะครับทีมหนึ่งจะเป็นทีมที่ เออขึ้นมาได้ด้วยแหมกำลังอธิบายอยู่ๆเด้งขึ้นมาเฉยเลยเออ นั่นแหละนั่นแหละคุณผู้ชมจะมีทีมที่จะต้องวิ่งไล่แปะนะครับซึ่งถ้าใครโดนแปะก็คือจบเกมเลยรถระเบิดนะครับเออนั่นแหละโอกาสที่จะอยู่รอด มีน้อยมาก <laughs> บางทีเนี่ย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 คือ ไม่รู้ทำ ไป ทำไปเพื่ออะไร <laughs> เราทีมเดียวกันแต่มันก็จะมีคนที่แบบเออแกล้งกันเองอ่ะ ไม่เข้าใจ อืมมัวแต่มองไงเมื่อกี้เนี่ย <laughs> รอบสุดท้ายครับคุณผู้ชมอ่ายังไว แล้วรอบนี้เราไม่ต้องไปโดนพวกพี่แกแกล้งกันเองนะครับ <laughs> นิ่งเชียวนะ <laughs> สงสัยเพิ่งโหลดเสร็จไปไหนไปไหนอ้าวเราวิ่งตรงๆแบบนี้ก็เรียบเรียบร้อย <laughs> ส่วนรอบเมื่อกี้นี้ก็ ไม่มีใครอยู่รอดนะครับอืมคงไม่ต้องถามถึงอยู่กันไม่รอดอยู่แล้วแกล้งกันเองแบบนั้น <laughs> เหมือนปิดโอกาสชนะใช่ไหมล่ะ แหม ความแบบนี้ความแบบนี้ก็เสร็จผม โดดไปไหนอ้าวโดดลงมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบ <laughs> เดี๋ยวเราใครล่วง เอาล่ะขอโดดหน่อยโดดด้วย ขึ้นไหม ตรงนั้น มีหนึ่ง ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่ง <laughs> ไม่หนึ่งละสองแต่เอ๊ะ เดี๋ยวเอานี่ก่อนเลย <laughs> คงคิดสิว่าผมจะตามคันนั้นไป ยัง แหม ขอบไม้โธ่ โทษทีเพื่อน <laughs> ฉันจะพุ่งลงไปอ่ะเออ เดี๋ยวเหลือสามนะครับตรงนี้ตรงนี้ ขอละเออ <laughs> มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งเอ้ย อ่ะ แต่โดน <laughs> โอ้ยมันคุณผู้ชมเป็นทีมไล่แปะเนี่ยมันเดี๋ยวนะอีกหนึ่งอีกหนึ่งผมขอได้ไหมผมขอเถอะนะปิดเกม เรียบร้อย <laughs> จัดการไปหกคนโอ้โห ยับบอกเลยว่ายับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า